ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີບັນຍາກາດຕອນສວຍ ວິດີໂອນີ້ຈະນຳພາທຸກທ່ານມາທ່ຽວຊົມອີກໜຶ່ງສະຖານທີ່ ສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າຫຼາຍໆທ່ານອາດຈະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍເຫັນ ຫຼືວ່າບາງທ່ານເນາະອາດຈະເຄີຍມາແລ້ວກໍເຄີຍເຫັນມາແລ້ວ ເພາະວ່າເປັນອີກໜຶ່ງສະຖານທີ່ທີ່ຕິດກັບເສັ້ນທາງເລກທີ ສິບສາມ ໃຕ້ ແລະກໍຫ່າງຈາກເທດສະບານເມືອງທ່າແຂກນີ້ ແປດ ກິໂລແມັດເອງເນາະ ຫຼາຍໆຄົນອາດຈະທ່ຽວເສັ້ນທາງເລກທີ ສິບສາມ ໃຕ້ນີ້ກາຍໄປກາຍມາ ແຕ່ອາດຈະຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວແບບນີ້ຢູ່ ເພາະວ່າທາງເຂົ້າມານີ້ເນາະກໍບໍ່ໄດ້ເປັນທາງດີປານໃດເນາະ ເປັນພຽງແຕ່ວ່າທາງໃຫ້ໃຫ້ເຫັນເປັນຮູບລັກສະນະທາງເຂົ້າມາຊື່ໆເນາະ ແຕ່ກໍມີປ້າຍບອກທາງໃຫ້ກັນເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນທີ່ພວກຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າມາເອງເນາະ ป้ายบอกทางก็บอกอยู่เนาะว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่ แต่เราก็บ่เห็นเนาะ จนได้ถามประชาชนแถวนั้นเนาะ สถานที่ดังกล่าวนี้ก็แม่นตั้งอยู่บ้านใหม่โพสีเนาะ อ่า ห่างจากเทศบาลก็บ่ได้ไกลดอกเนาะ นี่เนาะก็คือแม่นเป็นกำแพงยักษ์นั่นเองเนาะ เพราะว่าในหลายๆวิดีโอที่ผ่านมาเนาะก็มีหลายๆท่านได้แนะนำให้ข้าพเจ้าว่าหากว่าได้ไปทางเมืองท่าแขกหรือว่าไปอ่าแขวงคำม่วนเนาะ อยากจะให้พามาเที่ยวชมมาเบิ่งอ่ากำแพงยักษ์แน่ว่าเป็นแนวใดเนาะในปัจจุบันนี้อ่าเมื่อข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้มาแล้วก็พยายามเนาะซอกหาข้อมูลแล้วก็พยายามซอกหาทางแล้วก็มาเจอจนได้เนาะก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนทุกท่านเนาะ เมื่อได้เข้ามาแล้วเนาะก็แม่นเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเงียบ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ให้ขนหนาวลุกเลยเนาะเข้ามาจุดนี้ เพราะว่าอยู่ระหว่างครึ่งกลางของอันกำแพงนี่เนาะ มันจะมีเป็นตั้งนังเป็นตั้งนางหินใช่นะ เรียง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 กันหลายๆแล้วแล้วก็อยู่ครึ่งกลางนะมันจะมีเป็นรูปปั้นเนาะ แล้วจะมีขันดอกไม้อ่าที่เขาเจ้านำมาบูชาใช่นะ ตอนข้าพเจ้าย่างเข้ามาเห็นแล้วโอ้ มันแม่นบ่วะ <laughs> ข้าพเจ้าข้าพเจ้าคิดในใจเนาะ รู้สึกแบบขนหนาวแตกหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ แต่เมื่อเข้ามาแล้วก็อากาศเขาค่อนข้างว่าจะดี แต่ว่าภายด้านในนี้ก็มียุงหลายพอสมควรเลยแหละ แต่จะสังเกตเห็นว่าจะมีเป็นก้อนหินยังใหญ่กันอยู่แล้วก็จนเกิดไข่พูดแหละ เพราะว่าก็บ่ค่อยจะเห็นมีผู้คนเข้ามาเที่ยวเนาะ นี่กำแพงนี่เนาะก็แม่นเป็นกำแพงยักษ์เนาะที่อ่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้บันทึกเอาไว้ในปึ้มบันทึกการท่องเที่ยวของประเทศลาวเฮาอ่าแล้วกำแพงหินนี่เนาะอ่าที่กว้างและสูงเนาะก็มีเป็นหลายๆตอนนั่นแหละ แล้วก็รวมกันยาวถึง สิบห้า กิโลเมตรเนาะ สถานที่อ่าสำหรับกำแพงยักษ์นี้เนาะก็มีหลายๆจุดอีกเนาะ บ่เฉพาะแต่มีจุดนี้แล้วก็ยังมีเปลี่ยนยังใหญ่กันอยู่ บางบอนก็น้อย บางบอนก็หลายเนาะ แต่ว่าจุดนี้จะยาวแล้วก็ใหญ่กว่าหมู่เนาะ ເພາະວ່າເປັນກຳແພງທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕກຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຍາວເຖິງສິບອ່າເຖິງເຈັດສິບຫ້າແມັດເນາະ ສູງເຖິງ ສິບຫົກ ແມັດພຸ້ນໃດ ກໍຖືວ່າເປັນຕອນດຽວເນາະທີ່ແບບວ່າຍັງສົມບູນຢູ່ໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຫັນຢູ່ຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍມີຄວາມສູງເຖິງ ສິບຫົກ ແມັດ ກໍຖືວ່າພໍສົມຄວນແລ້ວແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງຈາກພາບແລ້ວກໍອ່າເປັນສິ່ງທີ່ແປກເນາະ ແປກອີ່ຫຼີ ແປກຈາກຕ່າງຈາກຈຸດອື່ນ ນີ້ທຸກຄົນ ມັນຈະເປັນແບບເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນກຳແພງທີ່ເກີດຈາກທຳມະຊາດເນາະ ໂດຍບໍ່ໄດ້ມີຄົນປັ້ນແຕ່ງເນາະ ຊຶ່ງຜ່ານຂະບວນການວິວັດມາແບບອ່າຫຼາຍລ້ານປີເນາະ ຈຶ່ງກາຍເປັນກຳແພງຍັກຫີນຊາຍເຫັນວ່າໃນໃນອ່າໃນຕຳລາຂອງອັນປຶ້ມບັນທຶກແຫ່ງການທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເພິ່ນກໍຂຽນເອົາໄວ້ວ່າບໍ່ອ່າສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້ເນາະແມ່ນມັນເກີດຂຶ້ນດ້ວຍຕົວຂອງທຳມະຊາດເອງເປັນຜູ້ສ້າງເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ອ່າມີຄົນມາປັ້ນແຕ່ງມາມາສ້າງຂຶ້ນຫັ້ນນະ ນີ້ເນາະທຸกคน ມັນຈະຍາວອອກໄປອ່າເຖິງສິບເຖິງເຈັດສິບຫ້າແມັດເນາະ ແລ້ວກໍມີຄວາມສູງເຖິງ ສິบหก ແມັດ ຖ້າວ່າລວມກັນຫຼາຍໆຕອນນະທຸກທ່ານ ມັนจะแบ่งออกเป็นเป็นจุดเป็นจุดไปซะนะอ่ายาวถึง สิบห้า กิโลเมตรทุกคน ก็ถือว่าตอนนี้เนาะจุดนี้ถือว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะเนาะที่ได้พาทุกท่านมาเที่ยวชมนี้ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆแล้วก็ไปเบิ่งจุดเครื่องกลางเนาะจุดที่ข้าพเจ้าว่าเห็นแล้วแล้วมันมันขนหนาวลุกเนาะก็คิดว่าดนๆเทื่อนึงเนาะที่จะมีอันผู้คนเข้ามาเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน มันเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเฮ็ดเฮ็ดให้ข้าพเจ้าแบบเฮาจินตนาการไปต่างๆนานาเลยแหละเข้ามาเนาะเห็นว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบว่ามันเป็นบ่อนเฮ็ดพิธีกรรมอีหยังหรือบ่จังซี่ประมาณนี้ แล้วมันมีลักษณะแบบคือเฮาเบิ่งในหนังเนาะก็คือแบบจินตนาการไปสารพัดเลยเนาะเมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วหั่นนะนี่เป็นลักษณะประมาณนี้ มันก็สูงชันพอสมควรเนาะเพราะว่าทางด้านนอกเขาแนมมาตั้งแต่เส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้เนาะมันก็เป็นป่าอ่าธรรมดาตามสายทางนั่นแหละ มันจะบ่ได้บ่งบอกถึงว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหั่นนะนี่นี่ทุกคนจุดนี้เนาะที่ข้าพเจ้าว่ามีเป็นรูปปั้นสีขาวเนาะแต่ข้าพเจ้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังและจุดนี้ก็จะมีเป็นบ่อนอันวางขันบูชาดอกไม้เนาะอยู่แถวนี้นี่มีมีเนาะแต่เห็นเป็นห้องห้อยนี่เนาะนี่เลย มีเป็นอันดอกดอกเบ่งแล้วทีนี้เนาะทุกคนบนนี้แหละที่ข้าพเจ้าว่ามีรูปปั้นสีขาว แต่ว่าข้าพเจ้าบ่ฮู้ชื่อเนาะว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก้อนหินเป็นลักษณะประมาณนี้เป็นหินทรายเนาะ ກວມລວມເຖິງສອງບ້ານເລີຍເນາະ ຕາມທີ່ເພິ່ນວ່າຫັ້ນກໍ ອ່າ ສຳລັບກຳແພງຍັກນີ້ມີທັງແຖວບ້ານ ອ່າ ນາໂພສີທາ ແລ້ວກໍບ້ານໃໝ່ໂພສີເນາະ ຖືວ່າມີສອງບ່ອນ ແລ້ວກໍຈະຫ່າງຈາກເທດສະບານຂອງເມືອງທ່າແຂກມາກໍແມ່ນ ແປດ ກິໂລ ຖ້າເຮົາມາແລ້ວມັນກໍຈະມີເປັນປ້າຍບອກເລີຍວ່າ ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວເນາະ ກຳແພງຍັກເນາະ ນີ້ເນາະຄົນ ນີ້ມັນມັນເປັນຮູບອັນໄມ້ກາງເຂນນະ ເປັນຮູບໄມ້ກາງເຂນ ແລ້ວກໍມີປ້າຍຂຽນເອົາໄວ້ແບບຊີ້ເລີຍເນາະ
ธุสา
ແຮ່ງເຫັນແຮ່ງ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງເຂົ້າມາເຫັນ ແຮ່ງເຫັນປ້າຍ ແລ້ວເຫັນມີຮູບໄມ້ກາງເຂນ ໂອ້ ຈິດໃຈບໍ່ດີແລ້ວ ເນາະ
ธุ ຂໍ ອະນຸຍາດ
ຮີບອອກຈາກນີ້ ນີ້ໂດຍ ດ່ວນເລີຍເນາະ
ອ່ານຳ เจ้าแม่ขออนุญาตนำเจ้าสนองทางนี้เนาะ
ປົກກະຕິ ແລ້ວ ຄລິບຂອງ ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍຈະ
เจ้า
ຍາວກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ແຕ່ວ່າ ເຂົ້າມາ ແລ້ວມາເຫັນ ແບບ ນີ້ແລ້ວ
ข้าพเจ้าสี่คนได้เดินทางมาลิ้นมาเที่ยว แล้วก็ได้เดินทางมา
ຢູ່ບໍ່ ເປັນເລີຍເນາະ ຟ້າວຖ່າຍແລ້ວກໍຟ້າວ ອອກໄປເລີຍ ແບບນີ້ນະ
ถ่ายภาพถ่ายทำเนาะเพื่อไปนำไปเผยแพร่ ให้หลายๆคนได้รับชมกันเนาะในสถานที่ดังกล่าวนี้ขออนุญาตกับ
ນີ້ ທຸກຄົນ ລອງລອງ ຈິນຕະນາການຄື ຂ້າພະເຈົ້າລອງເບິ່ງເນາະວ່າ
เจ้าของสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดสาธุ
ມັນມັນເປັນ ຕາຢ້ານ ສ່ຳໃດເນາະ ເຮົາ ສັງເກດເບິ່ງແມ່ນມັນຈະມີເປັນຕັ່ງນັ່ງແບບນີ້ ແລ້ວກໍປິ່ນໜ້າໄປທາງດ້ານນ່ະບ່ອນທີ່ມີຮູບປັ້ນແບບນັ້ນຫັ້ນເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຍ່າງເຂົ້າໄປໃກ້ໆຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປເຖິງຂະໜາດນັ້ນເນາະ ກໍໄດ້ ອ່າ ອ່າ ຍ່າງເຂົ້າມາໄດ້ລະດັບນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເນາະ ແຖວນີ້ ເພິ່ນກໍໜ້າຈະດົນໆເນາະ ເຂົ້າມາຖາງຫຍ້າເທື່ອໜຶ່ງ ເພາະວ່າມາເຫັນສັງເກດເຫັນ ອ່າ ມັນແປນທາງດ້ານລຸ່ມ ແລ້ວກໍມີຕົ້ນໄມ້ທາງດ້ານເທິງ ນີ້ຍາວອອກມາເລີຍ ນີ້ເນາະ ທາງທາງກໍຈະເປັນລັກສະນະປະມານນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ ອ່າ ທາງດີຂະໜາດນັ້ນເນາະ ມັນກໍເປັນພຽງແຕ່ວ່າຄ້າຍຄືກັບເຮັດໃຫ້ເປັນລັກສະນະຄືເປັນທາງຊື່ໆຫັ້ນນະ ໝູ່ທີ່ມານຳກັນກໍມາຮອດແລ້ວເຫັນລັກອອກໄປເລີຍ ໝູ່ທີ່ມານຳ ກັນກໍໄດ້
เจ้าเห็นหยังบ่เจ้าเห็นหยังบ่
ເນາະ ດຽວຈະນຳພາທຸກທ່ານອອກໄປເບິ່ງເສັ້ນທາງທີ່ທີ່ເຂົ້າມາເນາະ ວ່າເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ
ไปรุ่นยาวอยู่ ประมาณสามห้าสิบเมตรนี่หรือว่ากายนั่นนะ
ເສັ້ນທາງກໍຈະເປັນລັກສະນະປະມານນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ບົ່ງບອກໃຫ້ເຫັນເລີຍເນາະວ່າ ເອີ ຈຸດນີ້ທາງເຂົ້າໄປຈັ່ງຊີ້ນະ ຈົນໄດ້ແບບວ່າໄດ້ລອງຍ່າງເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຈຶ່ງເຫັນເນາະ ຍ່າງເຂົ້າມາ ກໍປະມານ ສີ່ນາທີນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຮອດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄກ ເພາະວ່າທາງເຂົ້າມາມັນກໍເປັນປ່າລັກສະນະປະມານນີ້ແຫຼະ ເປັນປ່າໄມ້ຕາມແຄມທາງທີ່ເຮົາເຫັນໃນ ຕາມເສັ້ນທາງເລກທີ ສິບສາມ ໃຕ້ນັ້ນ ກໍເຫັນວ່າ
ปลายุงสัตว์ ข้อยคิดว่าเด้อ
ຕາມສາຍທາງ ເນາະ ຈຸດໃດທີ່ບໍ່ມີເຮືອນ ຄົນມັນກໍ ຈະເປັນ ປ່າ
จุดนี้หั้นนะ มันน่าจะแม่นมีอะไรอันนี้
ແບບ ນັ້ນເລີຍ
จากสังเกตเบิ่งจากร่องรอย
ຖືໄດ້ວ່າເປັນກຳແພງທີ່ ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍ
ບໍ່ໄດ້ ເດ້ກັບໄປ ແລ້ວຊິເປັນໄຂ້ ຍຸງເບິດຊີບໍ່ໄດ້ເດ້
ເປັນ ກຳແພງ ທີ່ ຍັງຫຼົງເຫຼືອໃຫ້ເຫັນຢູ່ເນາະໃນໃນປັດຈຸບັນນີ້ ບາງຄົນເພິ່ນກໍອາດຈະວ່າວ່າແມ່ນອ່າອັດສະລິຍະເນາະ ອ່າແມ່ນອັດສະລິຍະທຳແຫ່ງລະບົບປ້ອງກັນທີ່ສ້າງຂຶ້ນໃນສະຕະວັດທີ ແປດ ເນາະ ພາຍໃຕ້ຍຸກສະໄໝຂອງອານາຈັກສີໂຄດຕະບອງເກົ່າແກ່ພຸ້ນເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເປັນກຳແພງເນາະ ອ່າຈະຍັງເຫັນໃຫ້ຢູ່ເຫັນຢູ່ເນາະທຸກຄົນຈຸດນີ້ ແຕ່ວ່າຈຸດນີ້ມັນຈະມັນຕ່ຳຕ່ຳກວ່າຕົວເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ນີ້ກໍມີຄືກັນອີກຈຸດໜຶ່ງ
ເກົ່າຕົ້ນໄມ້ບໍ່
ໃນແຕ່ສະໄໝແຕ່ກີ້ເນາະກໍຄິດວ່າມັນໜ້າຈະມີຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມີເປັນກຳແພງເມືອງ ຄືວ່າເປັນອ່າກຳບັງ ຫຼືວ່າປ້ອງກັນເມືອງນັ້ນເນາະແຕ່ແຕ່ສະໄໝນັ້ນ ອັນນີ້ກໍເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ເປັນງວນກ້ອນຫີນ ບໍ່ໄຫວຍຸງເນາະ ຍຸງຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຍ່າງເຂົ້າມາຮອດຈຸດວັນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າອ່າໄດ້ບັນທຶກພາບເອົາໄວ້ກໍຍຸງຫຸ້ມພຶກເລີຍເນາະ ແຂນນີ້ຈົນກຳຍຸງເລີຍ ໃຄແຕ່ວ່າສີດສະເປກັນຍຸງໄປນຳເນາະ ป่านนั้นมันก็ยังตอมได้เลย
เหลี่ยมเทิงกำแพง เพราะว่ากำแพงมันเพียงพื้นแล้ว
นี่เนาะป้าย
ถ้ำแม่นาลี
ทางเข้ามันก็จะเขียนว่า
แม่มาลี
ถ้ำแม่พระมาลีเนาะแห่งเมืองลูกทางเข้าไปเนาะ แล้วก็จะเห็นเป็นเส้นทางเลขที่ สิบสามไทยเนาะทุกคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเนาะที่ได้นำมาฝากมาต้อนทุกท่านแล้วก็ได้มาตอบคอมเมนต์แต่ข้าพเจ้าบ่จื่อแล้วเนาะว่าแม่นท่านใดเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์เอาไว้แต่ก็ดนแล้วล่ะว่าให้พามาเที่ยวชมสถานที่ดังกล่าวนี้เอิ้นว่ากำแพงยักษ์เนาะอยู่ที่อ่าเมืองท่าแขกเนาะออกจากเทศบาลมากับ แปด กิโลเมตร เอาฝากทุกท่านติดตามตื่มในวิดีโอถัดไป ยังอยู่ที่คำม่วนเนาะยังมีอีกหลาย ๆ สถานที่ที่ยังจะได้อัปโหลดลงให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่แต่ก็ได้พาทุกท่านไปเที่ยวแล้วเนาะฝากทุกคนติดตามตื่มในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกท่านไปเบิ่งสถานที่ใดในปัจจุบันนี้ และก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดแด่เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวกำแพงยักษ์เนาะก็จะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน